อืม อืม Mission Upgrade ทุยไม่ใช่ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ Kill Star K.mer นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battlefield ทรี ครับ กับ part ที่สองต่อจาก part ที่หนึ่งครับ ที่เราเอ่อโดนระเบิดตุ้มตามติมตามนะฮะ จากลูกตะกั่วกับเมล็ดถั่ว <laughs> โอเค ตอนนี้ก็มารออัปโหลดฮะ ดาวน์โหลด ไม่ดาวน์โหลดอะโหลดอีก แบบเนี้ย อ่า ตอนนี้ก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกแหลกนิดนึงครับ แหลกนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ เอิ่ม ตอนนี้อยู่ไหนเนาะ ขอเวลาตั้งค่าแป๊บนึงนะ แป๊บนึง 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 ตั้งค่า ตั้งค่าก่อนแป๊บนึง เออ ตั้งค่า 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 ไหนวะ อีวิดีโอ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาให้มัน เอาให้มันคอมมันเร็วอะ แป๊บนึงฮะ โอเค น่าจะเร็วพอแล้วนะ อ่า โอเค เร็วพอแล้ว อ่า ลื่นเปิดแล้วครับ ตอนนี้ มา ต่อเลยครับ ท่านผู้ชม อืม ตอนนี้น่าจะนั่งก่อนนะฮะ เพราะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ เป็นมิตรกับเรานะ จะเป็นศัตรูกับเราฮะ กด กดคีย์ครับ กดคีย์นั่ง เออ อืม หลบ หลบครับ เดี๋ยว อากาศฝนตกเงี้ย อย่าเป็นไข้ฮะ ไม่เอา ไม่ไหวฮะ ต้องหลบแล้ว ต้องหลบ อยู่ในร่มครับ อยู่ในร่ม ภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นภาษารัสเซียฮะ กระโฉงฉีกระฉางกระถุง อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟฉายฮะ มีแต่มีด ปืนก็ไม่มี เฮ้ย เอ้ย มีปืนให้กูบ้างไหมเนี่ยฮะ ไอสัตว์ก่อนตายมึงเนี่ย หลายครั้งแล้วนะ ยังครับ ยังฮะ กด C โอ้ยนะ โอ้โห โอ้ย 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 นี่มา เรามาเป็นกบฏหรือไงเนี่ยฮะ คอยแต่หลบอย่างเดียวเนี่ย โอ้ เฮ้ยจ้าโอ้โห หนู ไอ้เหี้ย เอา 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 ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เอา กัดนิ้วกูอีก เอา ไอ้เหี้ย หนูควย เอา หนูโคตรดื้อเลย เออ ตายซะ เออ โคตรแม่ง โคตรดื้อเลย หนูควยเหี้ย กัดมือกู โอ้ โอเค หลังจากที่มาเจอ เออ ไอ้หนูนรกนะฮะ มา ไปต่อเถอะ ยืนได้แล้วมั้ง กด E ครับ Open ค่อยๆครับค่อยๆครับ กดกดกด เฮ้ยแม่ง เฮ้ยเก็บปืนเก็บปืนไอสัตว์ปืนปืนปืนอยู่ไหนวะ โอ้โห ปืนอยู่ไหนไอสัตว์หาปืนอยู่นี่เอาปืน ปืนโอ้ย โอ้โหอะไรวะเมื่อกี้ กดไม่ได้อะ คลิกคลิกไม่ได้โอ้โหอะไร เมื่อกี้เหมือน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 เมาส์จะค้างอะ เมื่อกี้นิ่งเอาสตาร์ทเอา เฮ้ยงงแป๊บ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้มันนิ่งนิ่งไงไม่รู้อะนี่กดคลิก อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บเฮ้ยโดนแล้วไง เออหลบได้หลบได้ เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่นี่เอง ยิงโดนไหมเนี่ยฮะ อ๋ออยู่นี่เองตาย ยังมีมึงยังมีอีกมึงยังมี อยู่ไหน เห็นแต่หัวเห็นแต่หัวปืนลั่นปืนลั่น โอเค ตาย โอเค เฮ้ยยังมียังมียังมี ไหนมึง อ๋ออยู่นี่มึงยังไม่ตายกูจำได้มึงยิงกูยิงมึงตายหลายนัดแล้วนะ ทำไมไม่ตายวะ ตายยัง ตายละ เอาเหอะลุกขึ้นเถอะ เอ้ย อืมยังไม่ตายว่าแล้ว ไม่ตายไม่ตายยังมีมีสกิดเออโดนโดน เอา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  มองไม่เห็นเว้ยโอ้โหมึงยังนอนยิงได้ ปืนอะไรวะเนี่ย ระเบิดมีห้อระเบิด มองไม่เห็นโอ้ย เอาแป๊บนึงเอาแป๊บนึงครับแป๊บนึง แม่งมีระเบิดวะ อืมไหนวะ ปืนลั่นครับปืนลั่น ยิงก็ยิงไม่โดนหรอกครับ มันให้ไปทางไหนว่า โอ้เยอะเลยคราวนี้ โหโลลานโกงโหลานว่างโอ้โห เอายิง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  ยิงยิงยิง ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอฮะยิงเพื่อนกูเหรอคอกูนั่นน่ะคนของกูเข้าใจเปล่าฮะ ยิงอะไรของมึงเอา ตายหมดแล้วเหรอวะเออตายหมดแล้วนี่วะ เฮ้ยเอ้ยไฟไฟไฟร้อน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  ตกทีไม่โดนไฟ ไอ้เถอะโอ้วิ่งครับวิ่ง โอ้ยเอ้ย แล้วนี่อะไรถุงยางใครวะเนี่ย เอา รู้สึกว่าจะมีการวาร์ปด้วยนะฮะ โอ้เยอะ เยอะ เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ หรือว่าจะให้เราบุกเข้าไปนะนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ อืม ไอมิส ตกใจหมดไอสัตว์ เอ้ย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 เออรถลงตูม โอ้โหรู้กันหมดทุกคนเลยฮะตอนนี้ เอาอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห หลบก่อนแป๊บหนึ่งครับ โคตรสงสารคนที่อยู่ข้างล่างเลยโดนรถทับ เฮ้ยระเบิดระเบิด อืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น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  มึงยิงโดนกูได้ไงวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น จะตายห่าแล้วมึงนี่รีบร้อน ไหนวะ เอ้ยไม่ตาย อ๋อ ระเบิดระเบิด น่ะเฮดช็อตตายฮะ นั่นไงระเบิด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  ย้ายที่แป๊บ โอ้มึงนี่ก็ โอ้ระเบิดหลายลูกยัง อะไรของมึงปลาลอกน้อยหนาโอ้โอ้แต่ละลูก เออกูต้องวิ่งวนอีกใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นนั่นน่ะไอ้ระเบิดอีกแล้วมึง โอ้ย เออเอาคืนบ้างไอ้สัตว์ เอาคืนบ้างมึงเอาไป เออโอ้โหมันไหนวะ อ๋อด้านล่างเอง จำได้ว่าฆ่าแล้วมึงตายแล้วนี่หว่ามึงทำไมมึงไม่ตายวะ ปลายังมีปลายังมีปลาอีกมึง โอ้โห อืม เอ้าไม่ตายไม่ตาย ยังมีไม่ตาย โอ้โหแม่งพวกมึงก็อึดเกิน ปืนอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย ปืนนี้แหละโอ้ปืนนี้ชอบเลย ปืนไหนน่าใช้บ้างเนี่ย เอ้า มัน reset ไม่ให้กูวันนี้เลยเหรอเนี่ย เอ้า reset map reset map เอ้า กูยังไม่ทันเอาปืน เอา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  สถานการณ์เริ่มไม่ดีนะครับ อ๋อกระสุนครับกระสุน เฮ้ย ไอ้จ๊ะ อื้อหือ อ๋อ มันยิงเป็นจังหวะนี่หว่า เปลี่ยนปืนก่อนฮะ ไม่ไหวครับ ปืนนี้ นึกว่ามันยิงรัวได้ โอ้โห ไม่ตาย โอ้ ไม่ตายอีก หนังเหนียวแล้วมึงไง ตาด เออ ตายไหมมึง เออ ตายสักที หนังเหนียวแล้วพวกนี้แม่งขี้โกงเกิน เลือดแม่ง เอช พี สองร้อยได้ไง เดี๋ยวกูยิงไม่โดน โอ้ อุ้ย อาร์ พี จี หรือว่าบาซูก้าวะนี่ ปิวเลยกู อื้อหือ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 โอ้โห มาเยอะ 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 มึงอยู่นี่เอง อื้อหือ อะไรเนี่ย เยอะแยะ อ่า ไปเถอะครับ เออ มึงยังมีอีก ถีบ ถีบทำควยไหม อ๋อ โอ้โห มึงลื่น ลื่นชนกำแพง โอ้โห มีลื่นชนกำแพง มันเงียบเงียบแปลกๆชักคน อ่ะ แล้วไงครับ อ้าว มูวี่ เอ่อ หรือว่า งงแป๊บหนึ่งอะ โอ้โห แล้วตอนนี้กูอันนี้ เอ้า เปลี่ยนปืน เอ้า ปืนกู อ๋อ มันเปลี่ยนปืนได้ครับ สองปืน เอ้ย
Holy shit!
สัตว์มึงวาร์ปมาได้ เฮ้ย
Glad to see you.
แบ็คเฟิร์ด
In about half an hour, this place, hour, this place is gonna be, place is gonna be every fucking man for himself.
เออ เสียงมึงตะกระตุกหน่อยนึงนะ สัตว์ วาร์ปมา กูก็ตกใจเฮีย หน่วยยกมือขึ้น กูก็
Misfit, this is Misfit one three.
เกือบ ปืนปืนกับไล่ใส่มึงแล้วนี่
I think I'm, I think I'm almost back at the staging area.
อืม เออ
I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
เออ นานไหมครับ โอเคหักคอ แล้วก็อืม ให้ยังไงต่อครับ ให้กูนำเนี่ยนะ อ่าปิดประตูให้ นะ ยังไงต่อครับ เอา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  เสียง เอา
I got the door. Come on.
โอ้ย เออ เออกู เร็ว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  เออ เหี้ยเอาแล้วมึงยกทำไมมันครั้งๆที่มันค้างให้แล้ว โอ้
And get this, a coup in Iran.
ครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง
By your friendly neighborhood P L R.
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งอ่ามีปืนยิงแล้วครับตอนนี้รู้สึกจะมีการประท้วงกันแล้วครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับตอนนี้ อ่าแล้วไงครับ อืมอืมโดนหัวกูแล้วพวกมึงไม่ยิงช่วยกูเลยเหรอฮะ อ่าขึ้นรถครับขึ้นรถ เฮ้ยไงเพื่อน โหหันปืนช้ามากเลยครับตอนนี้ ตูม เบิดเป็นโกคัน บึ้ม ระเบิดเป็นโกคันอีกคันนึงไหนวะมึงยิงกันเหี้ยอะไรเนี่ยยิงทางไหนอ๋อทางนู้น อยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้ โอ้โห ปืนไม่มีร้อนนะ เฮ้ยระเบิดระเบิดไอ้สัส เอารอด เฮ้ยมึงอะไรมึงอะไร ของใครวะของพวกมึงเหรอเออ กูก็ตกใจมึงเกือบยิงแล้วไอ้เหี้ยอู้ม อาร์ บี จี แล้วมึง เอา อาร์ บี จี อาร์ บี จี โอ้โหมึงยิงตรงไหนวะ เอา เฮ้ยอ๋อทางนู้น เอารถคันหนึ่งหาย ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา อาร์ พี จี โอ้โหระเบิด เอาเพื่อนตายครับเพื่อนตายคนนึง เออเร็ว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 วิ่ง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 อาจารย์ เอ้ยเอ้ย come on จับมือ เออ โอ้โห จบ หมด เย้ จบ part แล้วอุ้ยหนุกมากเลยตอนนี้ อ่ะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับความมันในวัน วันแสนสุขกับวันหยุดนะครับ วันปิดเทอม ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก็ ใครที่ดูกับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อดำเนินการพัฒนาของคลิปผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครับ part ที่สามนะครับ Battlefield ทรี นะครับ สวัสดีครับ
I'm